ยางพาราถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างมากมายนะคะ ที่สำคัญค่ะ ในบ้านเราก็มีเกษตรกรผู้ปลูกยางพารากระจายอยู่ทั่วภูมิภาคของประเทศ เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับสหกรณ์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสหกรณ์เล็กๆนะคะ แต่สามารถดำเนินธุรกิจให้บริการสมาชิกในด้านการตลาดการรวบรวมผลผลิตได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านนายางจำกัด ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านนายาง ตำบลบ้านบาก อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร มีสมาชิกจำนวน 183 คน ดำเนินธุรกิจหลักคือ รวบรวมยางพาราก้อนถ้วย ขายผ่านตลาดประมูลยางพาราของสหกรณ์ค่ะ
สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านนายางจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2545 ดำเนินธุรกิจมาถึงปัจจุบันได้ 19 ปี มีสมาชิก 183 คน มีทุนดำเนินงาน 1,900,000 กว่าบาท และมีทุนเรือนหุ้น 330,000 กว่าบาท สหกรณ์มีคณะกรรมการ 15 คน มีผู้ตรวจสอบกิจการ 3 คน ครับธุรกิจหลักของสหกรณ์นายางก็รวบรวมยางก้นถ้วย สหกรณ์เราทำเป็นยางค้างคืนครับ ครับอีกธุรกิจหนึ่งก็จัดหาปุ๋ยมาจำหน่ายให้สมาชิก โดยกู้ยืมเงินจากกยท.มุกดาหาร เป็นจำนวนเงิน 2 ล้านกว่าบาท
ผลการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ในรอบปีที่ผ่านมานะคะ สหกรณ์แห่งนี้สามารถรวบรวมยางพาราได้ 1,600 กว่าตัน ปีมูลค่ากว่า 37 ล้านบาท มีสมาชิกร่วมทำธุรกิจ ขายยางพาราผ่านตลาดประมูลยางของสหกรณ์มากกว่า 80% และสหกรณ์ยังได้จัดหาปุ๋ยและวัสดุการเกษตรอื่นๆจำหน่ายให้แก่สมาชิก เป็นมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท สิ้นปีสหกรณ์มีผลกำไร สามารถปันผลและเฉลี่ยคืนให้แก่สมาชิกได้ทุกปีค่ะ
ได้หลายก็ใช้หลายครับที่ของมันแพง <laughs> น้ำมันก็แพง ก็ได้ย้อนสหกรณ์นี่แหละครับ มันจะดึงราคาออกจากพ่อค้าได้เลยครับ เพราะว่าพ่อค้ามันก็กดเฮาแฮง สหกรณ์มันก็ราคามันก็ต้องมาตรฐานแน่ใครแน่อยู่
แต่ก็มีสหกรณ์นายางเนี่ยดึงราคาไว้
ครับครับดึงราคากับพ่อค้าแล้วบ่มีสหกรณ์นายางกับพ่อค้ากดเฮาไปตะนายเลยครับ แม่น เราต้องอาศัยสหกรณ์นี่แหละจากส่วนหลาย เขามาสู่
ไม่เทิดวรวงศ์ครับ
รอบนี้คือสิได้ประมาณจักบาทคาดว่าน่ะเป็นเงินนั่น
ตับหนึ่งผมว่า
ตับหนึ่งเท่าไหร่นะตับ
10,000ครับ
โอ้
หลังจากพ่อค้ายื่นซอง บ่ายสองเราปิดรับซองแล้วก็เปิดซอง พ่อค้า ที่ยื่นซองเราก็มาดูว่า คนไหนให้ราคาสูงก็คือคนนั้นได้ เรา ปิดรับยาง1 ทุ่มสร้างวันถัดไป นัดพ่อค้าคนที่ได้มาชั่ง จะเริ่มชั่งปกติ 8 9 ประมาณนี้แหละครับ สมาชิกจะได้รับเงินในวันที่ชั่งเลย หรือบางครั้งถ้ายางเยอะเราก็ชั่งจนค่ำจนมืดก็ไปรับตังอีกวันถัดไปครับ ครับ สุดท้ายก็อยากเชิญชวน สมาชิกได้นำยางมาขาย ผ่านสหกรณ์ของเรา จะได้เปรียบคือยางที่มารวมกันเยอะๆพ่อค้าก็ให้ความสนใจ ให้ราคาที่สูง เพราะมียางปริมาณมากประมาณนี้ครับตาชั่งของสหกรณ์ก็เป็นตาชั่งที่ได้มาตรฐาน
สหกรณ์แห่งนี้แม้เป็นสหกรณ์ขนาดเล็ก คณะกรรมการสหกรณ์ก็สามารถใช้แนวทางหลักการสหกรณ์บริหารจัดการช่วยเหลือสมาชิกได้เป็นอย่างดี